สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ vivo V11 นะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เป็นจอที่เปลี่ยนไปนะคะ อันนี้เป็นจอเทียมนะคะ จอทางร้านจะมี 2 แบบนะคะ จะมีจอ LED กับจอเทียม อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นจอเทียมนะคะ จอเทียมก็ จะหนากว่านะคะ สีจะซีดนะคะ แล้วก็สัมผัสไม่ค่อยดีนะคะ
ตลับอันนี้แพงไหมนะ
ค่ะ
ตลับนี้แพงไหมที่ชาร์จได้หลายอัน
นี่นะคะ อันนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ
เอ่อ หนูจำราคาคร่าวๆไม่ได้
อันนี้จอลูกค้าแตกนะคะสัมผัสไม่
เพราะว่าหนูเอามา
ที่
ได้นะคะ
นี่จ่าย
สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ
พอดีมันเพิ่งหมดไปค่ะ
ประมาณเท่าไหร่
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงบ้างนะคะ
ตอนนี้เครื่องแปด
ถือว่าได้ไหม
ประมาณ
นี่นะคะ
อืม
เฉยตัว
อันนี้เช็ค touch screen นะคะ
ภาพ มันลงไปเลย
ที่ไหน
ไอ้ไฟ
touch screen ได้นะคะ
ชาร์จได้หลายอันนะ
ตอนนี้จะอยู่
นี่นะคะ
อ๋อขอหมายถึงปลั๊ก
touch screen ได้นะคะ
ก็ปลั๊กนั่นแหละไม่ใช่ปลั๊กแต่พูดผิดปลั๊กหมายถึงปลั๊ก
ชาร์จได้หลายอัน
ตอนนี้
นี่นะคะ
นะ
เราจำได้ไหมว่า
ต่อไปสีจอนะคะ
ประมาณ เกือบ500 กว่าบาท
นี่นะคะ สีจอ
ชาร์จได้ทีเดียวพร้อมกันนะ
ใช่ก็คือมัน
มีสอง
เป็นคล้ายๆปลั๊กบ้านแต่มันจะมี
นี่นะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ
ตัวแปลง
ชาร์จได้เลย
นี่นะคะ
แล้วพ่วงมาได้หลายอันนะทีเดียว
ได้เยอะครับ
อย่างนี้นะ
ต่อไปเรามาดูที่ความสว่างกันบ้างนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้สูงที่สุดกับต่ำที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
คืออย่างนี้นะครับผมขอแนะนำนิดนึงนะ
นี่นะคะ
ถ้าชาร์จแบตผมแนะนำให้ชาร์จชุดหนึ่งต่อเครื่องหนึ่งก็
อันนี้แสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ
คือ หัวกับสายก็คือชุดหนึ่งต่อเครื่องหนึ่งเพราะว่าตัวชาร์จแต่ละเครื่องอ่ะมันจะไม่เท่ากัน
นี่นะคะ
ความแรง
ไม่ใช่ครับตัวชาร์จครับ
ต่อไปนะคะ
ตัวชาร์จแต่ละชาร์จมันจะไม่เท่ากัน
เพิ่มแสงสว่างสูงที่สุดนะคะ
ต้องการ
ก็
ไม่เท่า
นี่นะคะ
อย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับ ตัวชาร์จแต่ละเครื่องมันเหมือนกันก็จริงมันเสียบเข้ากันได้ก็จริงแต่มันจะห่างกันแค่นิดเดียวไม่ถึงหนึ่งพอเราเสียบเข้าไปบ่อยๆเนี้ยอย่างเครื่องหนึ่ง 10สาย
สามารถปรับแสงได้นะคะ นี่นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮม
อ่ะ
กดได้นะคะ
อย่างเครื่องหนึ่ง10สายเนี้ย
นี่นะคะ
เส้นที่หนึ่งถ้าเรานับ1 ถึง 10เสียบไปจาก1 ถึง 10แล้วก็กลับมาเสียบ 1ใหม่มันจะหลวม
สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอนะคะสามารถติดต่อมาได้นะคะ
จากแน่นๆมันจะหลวมไปเลย ประมาณนี้
ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละที่ผมแนะนำว่า